สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง ศาลแขวงพระนครเหนือนัดฟังคำพิพากษาคดีของนางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์รักชนกสสบางบอนหนองแขมพรรคก้าวไกลกรณีถูกกล่าวหาหมิ่นประมาทนางอัญชลีไพรีรักษ์อดีตผู้ประกาศข่าวช่องท็อปนิวส์และนายกนกรัตน์วงศ์สกุลผู้ประกาศข่าวช่องท็อปนิวส์จากกรณีปราศัยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานสื่อมวลชนในม็อบรีเดมเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณหน้าศาลอาญา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอุดรแสงอรุณผู้รับมอบอำนาจจากโจทก์ทั้งสองยื่นฟ้องนางสาวรักชนกศรีนอกโดยตรงต่อศาลแขวงพระนครเหนือในข้อหาหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก บรรยายฟ้องสรุปว่าเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะจำเลยร่วมชุมนุมทางการเมืองทำกิจกรรมหน้าศาลอาญาจำเลยผู้ใส่ความโจทก์ด้วยข้อความอันเป็นเท็จต่อบุคคลที่สามด้วยการตะโกนพูดกับ นายอิทธิพันธ์ปิ่นระโรจน์ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์เนชั่นช่อง ยี่สิบสอง ที่กำลังรายงานสดการชุมนุมถ่ายทอดสดออกอากาศในรายการข่าวข้นคนข่าว ว่าพวกเราขอประณามถึงแม้พวกเราไม่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าสื่อแต่เราบอกเลยว่าเราจะพยายามทำไงก็ได้ให้เสียงคนธรรมดา พี่คะเราเข้าใจพี่ต้องทำงานแต่ที่หนูต้องออกมาพูดเพราะเนชั่นทำร้ายระบบประชาธิปไตยมานานเนชั่นทำข่าวบิดเบือนยิ่งตอนเจ๊ปองกับตอนกนกเป็นพิธีกรยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดกันเองนำเสนอ fake news ทุกอย่าง ถ้าพี่ทำงานที่นี่อยู่หนูคงต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ด้วยพี่เลยต้องโดนด่าแบบนี้ ช่องสามช่องห้าท็อปนิวส์จำไว้เลยถ้าพวกคุณยังเสนอข่าวแบบนี้อยู่วันหนึ่งที่มีการสลายการชุมนุมและมีคนตายพวกคุณนั่นแหละพวกคุณที่ไม่นำเสนอข่าวความจริงมีส่วนต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ทั้งหมดสื่อที่บิดเบือนถ้าประชาชนบาดเจ็บหรือล้มตายขึ้นมาพวกคุณนั่นแหละที่เป็นเครื่องมือให้รัฐใช้ความรุนแรงกับประชาชนเราขอบคุณถ้าสื่อไหนรายงานตามความจริงพวกเราขอบคุณมาตลอดพวกเราติดตามพวกเรารู้แต่ถ้าสื่อไหนบิดเบือนเราก็รู้เช่นกันและถ้าวันหนึ่งเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยขึ้นมาจากการสลายการชุมนุมเสื้อแดง ห้าสาม ที่สื่อพยายามประโคมข่าวตลอดว่าผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงผู้ชุมนุมเป็นพวกหัวรุนแรงมีอาวุธนั่นแหละมันคือสิ่งที่สร้างความชอบธรรมให้รัฐสลายการชุมนุมใช้กระสุนจริงกับผู้ชุมนุมสื่อทุกคนที่รายงานบิดเบือนจำไว้เลยพวกคุณเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เสื้อแดงต้องตาย เก้าสิบเก้า ศพ คำฟ้องระบุว่าเจ๊ปองและกนกหมายถึงโจทก์ทั้งสองเป็นพิธีกรยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดกันเอง นำเสนอ fake news ทุกอย่างข้อความดังกล่าวเป็นเท็จไม่เป็นความจริงความจริงแล้วตลอดระยะเวลาที่โจทก์เป็นผู้จัดรายการทางสถานีโทรทัศน์ช่องเนชั่นโจทก์ไม่เคยเสนอข่าวที่เป็นการยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดกันหรือเสนอข่าวที่เป็นเท็จโจทก์ในฐานะพิธีกรเสนอข่าวที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมานำเสนอข่าวเป็นไปตามจรรยาบรรณของสื่อมวลชนที่ถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โจทก์ยังระบุว่าการกระทำของจำเลยเป็นการใส่ความโจทก์ซึ่งข้อความอันเป็นเท็จหรือฝ่าฝืนต่อความจริงอันเป็นการจงใจทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงเกียรติยศทางทำมาหากิน ฐานะทางสังคมและทางเจริญอื่นของโจทก์และทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชังโจทก์ส่งผลให้โจทก์มีรายได้ลดลงโจทก์จึงขอใช้สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งจากจำเลยโดยให้จำเลยชำระเงินค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจำเลยจะชำระครบถ้วน ล่าสุดศาลพิพากษายกฟ้องจำเลยโดยศาลชี้ว่าเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรมตามมาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า วงเล็บสาม และได้ยกคำขอของโจทก์ในทางแพ่งทั้งสองคดี จากนั้นนางสาวรักชนกศรีนอกก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าศาลยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทกนกเจ๊ปองพิธีกรช่องท็อปนิวส์ด้วยโจทก์เป็นบุคคลสาธารณะและเป็นการติชมโดยสุจริต